เราดีใจเราภูมิใจที่เราไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงเลยยาฆ่าแมลงการทำคุณภาพผมก็ไปอบรมอยู่เขาบอกว่าต้องเก็บผลที่มันสุกจัดๆเอาให้มันสุกงอมเต็มที่เลย แล้วมันจะได้มีกลิ่น พอมันสุกอะเม็ดในมันกลิ่นจะดีกว่า ก็ทำแบบนี้ก็ภูมิใจแล้ว
แผ่นดินของเราตรงนี้แผ่นดินป่าละอูในหลวงท่านบอกว่าให้ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง ก็ให้ถือปฏิบัติเฉกเช่นเดียวกันกับที่เราทำให้ครอบครัวเราได้รับประทานได้กินกัน สวัสดีครับกับผมประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับทำหน้าที่เป็น ประธานแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนทุเรียนป่าละอูนะครับ ทุเรียนป่าละอูเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงเหมือนกับว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณลักษณะเฉพาะพิเศษคนไม่รู้จักป่าละอูแต่บอกว่าทุเรียนป่าละอูรู้จัก รสชาติเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่น เนื้อละเอียด เนื้อเยอะ เม็ดลีบ พอได้มกชเข้ามาเนี่ยเขาก็มา กำหนดมาตรฐานของทุเรียนไม่ปฏิเสธเลยในเรื่องของความรู้ในการที่จะ ทำทุเรียนตรงนี้ให้มันตอบโจทย์กับผู้บริโภคให้ดีที่สุดนะครับลดการใช้สารเคมีให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ถ้าทำให้ดีเหมือนกับที่ว่าเราทำให้ลูกให้หลานเรารับประทานเนี่ยผมคิดว่าน่ากอดคอ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่าน ร่วมชิงรางวัลในละครสั้นกับภารกิจชลประทานที่มุ่งมั่นพัฒนาสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน ตามรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยละครับ แคปชั่นไหนเด็ดเด็ดโดนใจ รับของรางวัลกับทางรายการได้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ทั้งละครสั้นภารกิจของกรมชลประทาน รวมถึงข่าวสารในวงการการเกษตรนะครับ ชื่นชอบและถูกใจไหมครับ ถ้าเกิดชื่นชอบฝากติดตามรายการเราด้วยนะครับ กับรายการเกษตรนิวส์ สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว เจอกันทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง นะครับ วันนี้ผมและทีมงานขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ